พลังไฟและพลังลมครับผสมผสานกัน ลมคือการเคลื่อนไหว ไฟคือแรงผลัก รวมกันคือพลังที่เหมาะสมสุดครับกับปีงูเล็ก เพราะธรรมชาติของมะเส็งครับไม่ใช่พลังใหญ่โตอะไร แต่เป็นพลังที่ฉลาด ไว จับจังหวะเป็น และปีนี้จักรวาลกำลังเปิดช่องลับ ให้คุณเลื้อยผ่านสิ่งที่คนอื่นผ่านไม่ได้ ปีนี้เป็นปีที่ทำให้คนปีมะเส็งครับ ตัดสินใจแม่นที่สุดในรอบ 5 ปี จังหวะจะพาโชคมาให้ ความคิดคุณจะคมขึ้น และการวางแผนจะพาคุณไปไกลมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ก่อนจะพบกับคำทำนายแบบละเอียดเจาะลึกนะครับ ท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆ รับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆ จากทางผมนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา